ฮัลโหล เหงาเหรอ พ่อหาเพื่อนให้ไหมลูกหึ ทำหน้าหล่อๆหรือยังหึ สมาชิกตัวใหม่มานะครับ นี่ กัดอาแปะอาแปะหนีแล้ว อืมนี่ นี่นี่คืออาแปะนะฮะ เราจะโดดไปไหนเดี๋ยวพ่อก็ออกมาหรอก เดี๋ยวพ่อก็ออกมากัดหรอกไอ้หนูเอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับอาแปะ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีสมาชิกตัวใหม่มานะครับเพิ่งไปรับมาเมื่อเย็นนี้นะครับ นี่ อยู่ในกระเป๋ากล้วยนะครับ เปิดหน่อยสินี่คือ ว่าที่เจ้าสาวของอาแปะนะครับผมก็ซื้อมาให้มาเป็น อุ้ย ผมก็ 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 ซื้อมาให้เป็นเพื่อนของอาแปะนะครับนี่แต่แด นี่แฟนผมตั้งชื่อให้แล้วว่า น้องขนมปังนะครับเพราะว่า แปะกับปังน่าจะ น่าจะเข้ากันได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ล้วงน้องออกมากัน น้องยัง เออโอ้โหมีฉกด้วย โอ้ยหนูเอ้ยไหนว่า ไหนว่าจะไม่ฉกกัน อ่าเจ้าของเก่าบอกว่าอายุน้องสามเดือน โอ้ยหนูเอ้ย เป็นไรอ่ะ ออกมาสิลูก มาดู เอ้ยออกมาแล้ว ไวท์เฟสนะครับสีน้องนะครับ น่ารักมากสีขาวมากเลย ตรงแก้มน้องนะครับสีขาวมาก น่ารักเหมือนกับ เจ้าคุโรโบตะที่ผมปล่อยไปให้ เพื่อนๆเลี้ยงนะครับ สวยมากเลย อืมฮัลโหล เช็คใหญ่เลยว่า กลิ่นไม่คุ้นเลย กลิ่นไม่คุ้นเลย <laughs> อันนี้คือมอมแมมนะครับมอมแมม กำลังสำรวจอยู่ว่าลูกสะใภ้ หน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้คือพ่อตานะครับ พ่อตาไม่สนพ่อตากินข้าวนะครับ <laughs> ไหนดูหน่อยสิ จะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันนะสวยไหม จะขี้หรือเปล่าหึ อ้าวหันมาเจอกันตกใจเอ้าอะไรอะหนูหนูเป็นไรหนูเป็นไรหนูเป็นไรหึ ว้าย โอ้ยกระโดดหนี โอ้ยลูกเอ้ยใจหายใจคว่ำดีนะมันไม่ได้สูงอะหนูเอ้ยที่หลังอย่ากระโดดอีกนะเดี๋ยวจะพาไปหาเจ้า เอาไปเอาว้าว้าว้าสำหรับคนที่ได้น้องมาใหม่ๆนะครับ ก็เห็นน้องขู่เห็นน้องแบบ ฉกอย่างเงี้ย ก็จะถอดใจไปเลยนะครับ บางคนก็ ไม่กล้าจับไปอีกนานเลย เพราะว่ากลัวน้อง ซึ่งเนี่ยจุดแรกจะทำให้เรากับน้องอ่ะจะไม่ค่อยสนิทกัน เพราะว่า first impression มันมันทำให้เราตกใจไปแล้วไง เราต้องใจดีสู้เสือนะครับ ถ้าเกิดน้องกัดก็ให้น้องกัดไป เพราะตอนนี้ฟันน้องยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ กัดก็กัดไปเนี่ย ให้กัดไปเลย ไปไหนล่ะ พยายามจับเรื่อยๆนะครับ จับบ่อยๆ แต่ผมจะจับน้องเรื่อยๆแล้วกัน ให้น้องนั้น คุ้นมือเราที่สุดนะครับ น้องคงตกใจอ่ะ ยังตกใจมืออยู่นะครับ ดุจังเลย เราจะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานนะหนู เพราะฉะนั้น รีบคุ้นชินเข้าไว้นะ เดี๋ยวไม่ได้กินหนมนะ เดี๋ยวไม่ให้หนมกินนะ หนู กลุ่มไว้นะครับ กลุ่มไว้ ให้น้องอยู่ในมือเรา กลุ่มไว้นะครับ กลุ่มไว้ กลุ่มเอาไว้ให้น้องรับรู้ถึงไออุ่นของเรานะครับ รับรู้ถึงความรักจากเรานะครับ เถียงตลอดเลยอะ พูดอะไรมาก็เถียงตลอดเลยอะ ให้เขารู้ว่าเออมือเราก็ปลอดภัยอยู่นะ ไม่ใช่จะอันตรายซะหน่อย จริงไหม จริงไหมหนู ปลอดภัยอยู่นะ ถ้าเกิดน้องยังขู่อยู่ เราก็ต้องหาผ้าที่มีกลิ่นตัวเรานะครับ เบสิกเลยพื้นฐานเลยก็ หาผ้าที่มีกลิ่นตัวเราไปให้น้องอยู่ในกรงน้องแล้วกัน เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาก่อน แต่ตอนนี้ อยากเล่นกับน้องก่อนอยากจับนานๆถ้าเกิดเรากลัวไปมันจะกลายเป็นทำให้เราไม่ได้จับน้องอีกนานเลยเพราะว่ามันแหยงอ่ะมันกลัวกลายเป็นรู้สึกแบบ กลัวน้องกัดกลัวน้องขู่กลัวน้องไม่ชอบเราอะไรเงี้ยหารู้ไหมยิ่งจับบ่อยยิ่ง สนิทนะครับ นี่เริ่มเริ่มจิกเริ่มจิกละ อยากเอาอาแปะมามาแล้ว ลองไหมเดี๋ยวไปเอาอาแปะมากัน อาแปะครับ หนูแปะ ฮัลโหลเหงาหรอ เหงาไหม หืม โอ้เหงาน่าดูเลยโอ้แปะเหงาไหม พ่อหาเพื่อนมาให้ไหมลูกหืม พ่อหาเพื่อนมาให้ไหม แต่เพื่อนมาแล้วนะ ถามไปงั้นแหละแต่เพื่อนมาแล้วนะพร้อมที่จะเจอเพื่อนหรือยังหึ ทำหน้าหล่อๆหรือยังหึ นี่เอามาทั้งบ้านเลยอาแปะตุบตุบตุบเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไอ้ยะเฮลิคอปเตอร์ นี่นะครับบ้านอาแปะผมได้ถอด มาเลยเพราะว่าขี้เกียจจกน้อง ออกมาหาเพื่อนหน่อยเร็ว แต่เราก็ ฮักเอ้ยโอ้โห โอ้โห ฉกเลยครับครั้งแรกก็ฉกเลยครับ อาแปะงง แปะ จะไหวเปล่าตัวเมียมึงทำไม ดุจังวะแปะ อาแปะกลัว อาแปะมองพ่อใหญ่เลยแปะบอกไม่ไหว อืม เอาลองเอาใกล้ชิดกัน กว่านี้ลองดูสิ อาแปะมันชอบอ้วนรั่วคนอื่นด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้อาแปะก็กำลังดมกลิ่นอยู่นะครับจมูกอาแปะดู ขนมปัง ขนมปังนี่อาแปะนะ อย่ากัดอาแปะนะ อาแปะใจดีนะอาแปะไม่เคยตีใครไม่เคยกัดใครด้วยนะ อาแปะแนะนำตัวเร็ว แปะแนะนำตัวเร็ว เอาเอาเอาละเอาละ ตอนแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละอันนี้คือจำภาพนี้ไว้นะครับ จำภาพนี้ไว้นะครับ <laughs> หลังๆมารับรองว่าได้นอนกอดกันแน่นอนเพราะว่า สัตว์จำพวกนี้ เป็นสัตว์ที่ ชอบนอนซุกกันนะครับ ชอบนอนแบบเบียดเบียดอัดๆกันนะครับสังเกตได้จากตอนที่เราไปเดินเที่ยวพวกจตุจักรอะไรพวกนี้นะครับ อุ้ยเอาแปะกลัวเอาแปะกลัว เอาไปไหนอะ ดุจังเลยเมียมึงอะแปะ นี่ กัดอาแปะอาแปะหนีแล้วแปะไม่เล่นด้วยแล้วแปะกลัวโอ้ยแปะกลัว ไม่ดุจังเลยอะพ่อ หนีก่อนมุดหนีก่อน แปะบอกไม่เล่นด้วยก็ได้ ไวมาก ซื้อเมียให้อาแปะนะไม่ได้ซื้อเมียให้ตัวพ่อนะมอมแมม ออกมาดูสามีเธอสิ ทำไมมันสายตาเจ้าชู้จังฮะ ฮะมอมแมม สายตาสามีเธอทำไมมันเจ้าชู้อย่างไม่เชื่อลองดูดิ ดูดิ ดูดิ สายตาอ่านกิน อาแปะอยากเล่นด้วยอาแปะขอเล่นด้วยหน่อยกระโดดหนี กระโดดหนี คงไม่กัดกันหรอกเพราะว่าเด็กอยู่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องกัดหรอก คงจะหยอกกันไปหยอกกันมาเดี๋ยวก็สนิทกันเดี๋ยวผมจะรอดู พฤติกรรม ทั้งคืนเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอาแปะเขาอยากจะกอดเล่นด้วยเฉย แปะกัดไม่เป็นนะ เฮ้ย ไอ้สองตัวนี้เหอลูกสะใภ้จังวะ ฮะ มาส่องดูอะไรขนาดนั้นปกติไม่เคยมาส่องนะ ดู เหอลูกสะใภ้มากเลย ครับแล้วตอนนี้ก็ผ่านไปวันหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าสองตัวนี้ก็ นี่เลยนี่นี่นี่ อยู่ด้วยกันได้แล้วนะครับเริ่มเล่นด้วยกันแล้วนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ผมลองทดสอบดูนะครับก็คือ อ่าให้น้องอยู่ด้วยกันไปเลยนะครับเพราะน้องยังเด็กอยู่ทั้งสองสามารถปรับตัวได้ ง่ายนะครับปรับตัวหาปรับตัวหากันได้ง่าย มากนะครับนี่เริ่มเห็นนะเริ่มไม่กลัวกันแล้ว เริ่มดมกลิ่นกันละกันละเห็นไหม ผ่านไปแค่สองวันเองนะครับไม่ถึงสองวันได้ซ้ำไปนะครับ ถือว่าผลลัพธ์ดีเยี่ยมแล้วกัน ต่อไปผมก็จะพยายามจับขนมปังเล่นเรื่อยๆนะครับ ให้น้องนั้นชินมือผมนะครับ เหมือนอย่างที่อาแปะนั้นชินมือผม เห็นไหม น้องก็จะเริ่มรู้จักกัน หยอกกัน ดมกลิ่นกันนะครับ และภายภาคหน้าอาจจะได้มีครอบครัวร่วมกันนะครับ มีลูก มีหลานให้ผมนะครับ ก็ลุ้นๆนะแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
อยากให้ทุกนาทีโคนไปกับเขา แล้วแบบโอ้อย่างเงี้ยแล้วแบบ แล้วแบบ ไม่โกรธ เออแต่ว่า มันก็แบบ